ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม พี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางเข้ามาเพื่อที่จะไปดูห้างของผมหน่อยนะครับ ก็นานละไม่ได้เข้าไปดูว่าสภาพมันยังเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มาพักผ่อนผ่อนคลายบ้างครับ วันนี้ก็มาเดินแบบชิวๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสภาพของห้างนี่เป็นยังไงบ้าง ก็มาทำไว้นานมากแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะเดินมาดูห้าง ก็ห้างผมก็ไม่อยู่ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ติดลำธารนะครับ ผมจะเดินขึ้นไปทางด้านบนนู้นนะครับ อันพี่ๆที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับก็นานพอสมควรแล้วนะครับ ที่ไม่ได้เข้าไปดูห้างเลยนะครับ ก็เป็นห้างของผมที่มาสร้างไว้หลายเดือนแล้วนะครับ ก็สภาพตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะผุพังไปบ้างแล้วนะครับ ก็วันนี้มาเดินแบบสบายๆนะครับ เดี๋ยวจะมาดูซ่อมแซมทำห้างด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผุพังใช้การไม่ได้ ก็จะทำหาตัดไม้มาซ่อมแซมไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาพักผ่อนไปในตัวนะครับ ก็อาจจะซ่อมแซมทำห้างเสร็จก็พักผ่อนเล่นน้ำลงเล่นน้ำได้นะครับ เพราะว่าห้างผมก็อยู่ติดชายน้ำนะครับ น้ำรู้สึกว่าจะขุ่นๆนะครับ ก็ไม่ได้ขุ่นมากนะครับ ก็ มัวๆหน่อยครับ แต่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับคลายร้อนได้นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อน กลางวันจะร้อนตกเย็นๆมาก็ จะมี เมฆนี่ครึ้มอยู่นะครับ ก็วันสองวันนี้ก็ ไม่รู้ว่ามีพายุเข้าอีกหรือเปล่านะครับ พอตกบ่ายมาก็ สภาพท้องฟ้าก็เริ่มครึ้มอีกแล้วนะครับ ก็บริเวณท้ายห้างของผมนู่นก็เป็นแหล่งเล่นน้ำนะครับ ก็มี พวกเด็กๆชาวบ้านมาเล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับ ครับนี่ก็มา ถึงห้างของผมแล้วนะครับ ก็สภาพก็เก่ามากแล้วนะครับไม่ได้ใช้งานมานานหลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำมาก็ เพิ่งมาใช้งานอยู่ 2-3 รอบนะครับ ไม่รู้ยังขึ้นได้หรือเปล่า มองดูไม้ก็เริ่มแห้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปสำรวจดูข้างบนหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ายังขึ้นนั่งได้บ้างหรือเปล่า น่าจะได้อยู่นะ โอเคอยู่นะครับ ก็ยังพอใช้การใช้งานได้อยู่นะครับ ถามว่าแข็งแรงอยู่ไหมก็ เพิ่งลั่นตอนนี้ที่ ถ้าหลายๆคนก็รับน้ำหนักไม่ได้แล้วนะครับ ก็อันตรายอยู่นะครับ ก็คิดว่า ตอนนี้ก็เริ่มจะผุพังมากแล้วนะ นี่ครับ ผมเองผมนั่งผมก็ต้องคอยระวังอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัน คือว่ามันแห้งเยอะแล้ว ก็สบายๆนะครับ พักผ่อนคลายร้อน อยู่ติดชายห้วยก็ร่มรื่น ดีดีเลยนะครับ เดี๋ยวไม้นี่ต้องไปหาไม้มาเปลี่ยนเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนไหนที่มันผุพังแห้งเยอะแล้วก็ต้องมาเปลี่ยน ครับนี่ก็ผมก็ให้ดูบรรยากาศด้านบนนะครับ นี่นะครับ ก็ด้านหลังก็เป็น ห้วยเลยนะครับ เย็นสบายนะครับ พักผ่อน ครับ เดี๋ยว บนห้างนี้ผมรู้สึกว่าถ้ามานั่งสองคนหรือสามคนนี่ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ลมก็พัดผ่านเย็นมากเลยนะครับ ข้างบน รู้สึกว่าได้หลับสักตื่นหนึ่งก็คงจะดีเลยนะครับ เฮ้ย พูด เหมือนมีใครที่ไหนมันร้องไห้มาด้วยวะ ใครวะมันได้ยินเสียงร้องไห้มาจากด้านบนนู่นน่ะ
ลุงช่วยหนูด้วย
เฮ้ยเด็กที่
เพื่อนหนูจมน้ำ
อะไรนะ
เพื่อนหนูจมน้ำครับ
เด็กที่ไหนว่ามาเรียก ร้องให้ลงไปช่วย ใช่หรือเปล่าวะไอ้หนู
ใช่ครับ
ครับทุกคนนะตอนนี้มีเด็กคนนึงวิ่งเข้ามา ร้องไห้มาด้วยนะครับร้องขอความช่วยเหลือจากผมนะ เขาหาว่า เขาบอกว่าเพื่อนเขาจมน้ำนะ เพื่อนมึงจมน้ำจริงหรือเปล่าวะไอ้หนู
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่บนห้างนะครับผมเชื่อได้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะตอนนี้ ทำไงดีครับ จะลงไปก็กลัวเป็นอันตราย เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเจอแบบนี้มาหลายเคสแล้วนะครับ อยู่ๆก็มีเด็กวิ่งเข้ามาบอกว่าเพื่อนมันจมน้ำนะครับ
ลุงช่วยหนูด้วย เพื่อนหนูจะจมน้ำแล้วครับ
ไอ้หนู ลุงจะเชื่อใจเองได้หรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่าผมจะมานั่งพักผ่อนผ่อนคลายสักหน่อยครับมาเจอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ มีเด็กวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือนะครับ มันเป็นจริงอย่างที่เองบอกหรือเปล่าวะไอ้หนู ทุกคนนะถ้ามันเป็นอย่างที่เด็กมันพูดนะมันก็ น่าสงสารนะครับเป็นห่วงครับเป็นอันตรายนะครับว่าเด็กจมน้ำเนี่ยคือเราปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับ ผมจะต้องรีบลงไปช่วยนะครับ แล้วไอ้หนูเพื่อนมึงจมน้ำอยู่ทางไหนวะ ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงจากห้างก่อนนะครับ ไอ้หนูเพื่อนมึงจมน้ำอยู่ที่ไหนวะ ใช่แบบว่าเองรีบพาลุงไปหน่อยดิ ครับทุกคนนะตอนนี้เด็กวิ่ง นำหน้าผมไปทางนู้นแล้วนะครับ จริงเท็จยังไงผมไม่รู้นะครับแต่เด็กวิ่งมันมาบอกแล้วครับว่ามีเด็ก เพื่อนมันจมน้ำนะครับ ผม จะรีบตามไปดูก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ที่ไหนไอ้หนูวิ่งไวจังวะ โอ้
ลุงเร็วๆ ลุงเร็วๆ
เออ ลุงก็รีบแล้วแหละ เอ็งก็วิ่ง ลุงตามไม่ทันเลยวะ ที่ไหนวะไอ้หนู เพื่อนมึงจมน้ำอยู่ตรงไหนวะ
ลุงเร็วๆ ใกล้จะถึงแล้ว
เออ เออ กูก็วิ่งเต็มที่แล้ววะ ของมึงนี่มันไกลจังวะ โอ้ ตรงไหนวะ มึงไม่หลอกกูแน่นะ ตรงไหนของมึงวะ มึงวิ่ง พากูวิ่งมานี่ไกลแล้วนะเว้ย เฮ้ย เพื่อนมึงจมน้ำอยู่ตรงไหนวะ โอ้ ตรงไหนวะ
ลุง เพื่อนจมน้ำอยู่
เออ ตรงไหนวะ เฮ้ย ไหน ไหน เฮ้ย ทุกคน เด็กจมน้ำอยู่นะครับ ลงไปช่วยก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวผมช่วยน้องก่อนนะครับ เฮ้ย มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย กลางวันแสกๆ อย่างนี้มันมีผีมาหลอกกันด้วยหรือเปล่า ด้วยเหรอวะ ไอ้เด็กเปรตเอ้ย หลอกให้กูมาช่วย โอ้ ดู กลางวันอย่างนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมคิดว่ากลางวันนี้ไม่น่าจะมี ผมโดนเล่นงานอีกแล้วนะครับ กลางวันแสกๆ นะ เจอผีเด็กนะ สองคนนะครับ มาหลอกผมว่าเพื่อนมาจมน้ำ ผมก็หลงมาเชื่อมันลงมาช่วยเนี่ยครับ อุ้ย
ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย
เฮ้ย ทุกคนนะครับ ดูนะครับ นี่กลางวันแสกๆนะ พระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดินเลยนะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดินเลยครับ ผมโดนกลั่นแกล้งแล้วนะครับ เป็นผีแน่ๆเลยนะครับ กลางวันแสกๆมาหลอกกันนะครับ สงสัยตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่ยัง ดูนะครับนี่ แสงตะวันยังมีอยู่เลยนะครับ เจอผีเด็กมาหลอกนะครับ ว่าเพื่อนมันจมน้ำ ครับ ครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมกลับออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ ห้างเฮิ่งผมไม่ขึ้นไม่ทำแล้วนะครับ นี่ผมก็วิ่งเลยมาแล้วนะ เมื่อตะกี้ไอ้เด็กวิ่งมาบอกว่าเพื่อนมาจมน้ำ พอผมโดดลงเข้าไปช่วยจริงๆ หายต่อหน้าต่อตาไปเลยนะครับ ผมคิดว่ามึงเจอผีเด็กมาหลอกกันแล้วนะครับ น่าจะเป็นคงสถานที่ตรงนี้น่าจะมีเด็กมาเล่นน้ำแล้วเคยจมน้ำมาก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ที่ไปที่มานะครับ ก็ยังไงผมก็จะออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ ไว้วันหลังค่อยมาทำแล้วกันครับห้าง วันนี้ไม่ทำแล้วนะครับ ขนาดกลางวันแสกๆนะครับ มันยังมาหลอกผมเลยนะครับ งั้นผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะรีบออกจากป่าตรงนี้ก่อนนะครับ